เอา
อ่ะครับวันนี้ครับอ้าวจัดครับพี่แอม
เอาเลยจัดไป เบียร์ 500บิ๊กแอม ห้าร้อย
เรามาวันนี้เพราะความเมา จัดไปครับ
ไอ้ยว่าเดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อนลองดูลองดู
เอาซ้อมดิซ้อมลอง
กูอ่านแล้วอ่าน
ลอง
ลองดู
แล้วเอาเร็ว
ไอ้ไอ้นี่คืออ่านอ่านซ้อมๆดูนะ
อ่านแล้วมึงลองเลยลองเลย
ชื่อนูนครับ
อ้าวที่นี่เสือแล้วครับไอ้ที่นี่มาขอเสือ
เฮ้ยมันมีมุมอยู่มึงมาตบมือหลังไอ้อันได้
มามา มา
นี่นี่ได้ได้อยู่มึงยืนงี้ตบมือแล้วถือเบียร์
เออ เฮ้ยมึงอย่างนี้ดิกูเป็นตัวเซอร์ไพรส์วิ่งเข้าไป
มาแล้วมาแล้ว
เออขอให้ครับ เอาเชีย เชีย เชีย
ทะเลสีดำ
สี อ้าวแดงฟิลแล้ว
ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง จะกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ เอ้ยเป็นผู้หญิงหรือเปล่านี่ ทั่วไร จับมือฉันไว
อ่ะตกลง ตกลงให้กูร้องเฮียเนี่ย
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม แต่ห่มใจฉันกับความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นทางของขอบฟ้าไกล
เฮ้ยมึงลง YouTube ป่ะเนี่ย
ไอ้อันมึงไม่ลองผู้หญิงอ่ะ
เอ้าไอ้สัตว์
เออ
ไอสัตว์ไอเหี้ยเขาบอกให้ร้องเดี๋ยวก็เอามาดิ
เอ้ย
เอามา